หันธรรมยังสารพันเยนะพุทธมังคลกตายโย ปนามะเส สัมโพโธ ทิปทาเสโต นิสินโน เยวมาชิเม โก ทัญโย ปุปภาคี จา อาคณเย จากาสโป สารีปุโต จะทาคิเน หราติเย อุปาลิจา ปาจิเม ปิจา นันโท พยเพ จาควัมปติ โมคลาโน จาอุตเร อิตาเนปิจาราหุโล อิเมโข มังคลาพุทธา สัพเพอิทาปฏิทิตา วันติตาเต จามเหหิ สการเรหิจะโพจิตา เอเต สังอา โนภาเว นะ สัพพะโสติภวันตุโน อิเจวะมาจา ตานามัสสเน ยัง นามัสสมาโน รัตนาตยังยังปุญญา ภิสันทังวิปุลังอาลาทังตัสสะ โนภาเว นาตันตรายโย หันตมยังอติตปัจเจเวกนปาตังปนา มาเส อาชามยาปัจเจเวคิตวายังจีวรังปริภูตัง จีวรใดอันเรานุ่งห่มแล้วไม่ทันพิจารณาในวันนี้ตังยาวาเทวาสีตาสาปฏิกาตายา จีวรนั้นเรานุ่งห่มแล้วเพียงเพื่อบำบัดความหนาวโอนาสาปฏิกาตายา เพื่อบำบัดความร้อน ดังสมากสาวาตาตปาเตริงตปะสัมปัสสานังปฏิฆาตายา เพื่อบำบัดสัมผัสอันเกิดจ เหลือบยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลาย ยาวะเทวะหิริโกปินาปฏิชาทนัตถัง และเพียงเพื่อปกปิดอวัยวะอันให้เกิดความละอาย อาชมยาปจเวกิตวายโยปิณฑปาโตปริพุตโต บิณฑบาตใดอันเราฉันแล้วไม่ทันพิจารณาในวันนี้โสเนวาทวายาบิณฑบาตนั้นเราฉันแล้วไม่ใช่เป็นไปเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนาน นามาทายาไม่ใช่เป็นไปเพื่อความเมามันอันเกิดกำลังพลังทางกาย นามันดานายาไม่ใช่เป็นไปเพื่อประดับนาวิภูสนายาไม่ใช่เป็นไปเพื่อตกแต่งยาวะเทวะอิมัสสกายัสสทิติยาแต่ให้เป็นไปเพียงเพื่อความตั้งอยู่ได้แห่งกายนี้ ยาปนายาเพื่อความเป็นไปได้ของอัตภาพวิหิงสุปรติยาเพื่อความสิ้นไปแห่งความลำบากทางกายพระมจริยานุขหายา เพื่ออนุเคราะห์แก่การประพฤติพรหมจรรย์ อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามิ ด้วยการพิจารณาอย่างนี้ เราย่อมระงับเสียได้ซึ่งทุกขเวทนาเก่าคือความหิวนาวันจะเวทนังนาอุปาเทสามิ และไม่ทำทุกขเวทนาใหม่ให้เกิดขึ้น ยาตราจะเมภวิตติอนวัจจตาจะภาสุวิหารโรจติ อันหนึ่งความเป็นไปโดยสะดวกแห่งอัตภาพมีด้วยความเป็นผู้หาโทษมิได้ด้วยและความเป็นอยู่โดยผาสุกด้วยจะมีแก่เราดังนี้ อาชมยะปจเวคิตวายังเสนาสนังปริพุตตัง เสนาสนะใดอันเราใช้สอยแล้วไม่ทันพิจารณาในวันนี้ตังยาวาเทวาสีตาสัพปฏิฆาตายา เสนาสนะนั้นเราใช้สอยแล้วเพียงเพื่อบำบัดความหนาวอุณหสัพปฏิฆาตายาเพื่อบำบัดความร้อน ดังสมกตาวาตาตปาติริงตปาตัมปาตานังปฏิฆาตายาเพื่อบำบัดสัมผัสอันเกิดจากเหลือบยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลาย ยาวะเทวะ ตุปริตยวิโนทนังปฏิสัลลานารมัตถังเพียงเพื่อบรรเทาอันตรายอันจะพึงมีจากดินฟ้าอากาศ และเพื่อเป็นผู้ยินดีอยู่ได้ในที่หลีกเร้นสำหรับภาวนา อาชมยะปัจเจเวคิตวายโยกิลานะปัจจยเพสัชชปริคาโรปริพุตโต กิลานะเภสัชบริขารใดอันเราบริโภคแล้ว ไม่ทันพิจารณาในวันนี้โสยาวาเทวะอุปันนานังวยาปาติกานังเวทนานังปฏิฆาตายะ กิลานาเภสัชบริขารนั้นอันเราบริโภคแล้วเพียงเพื่อบำบัดทุกขเวทนา อันบังเกิดขึ้นแล้วมีอาพาธต่างๆเป็นมูล อาพยาปัจจปรมาตายาติ เพื่อความเป็นผู้ที่ไม่มีโรคเบียดเบียนเป็นอย่างยิ่ง ดังนี้